ไม่อยากให้ลูกลำบากทั้งชีวิต อย่าสอนสิ่งนี้เด็ดขาด อันดับแรกลูกต้องเรียนเพื่อหาเงิน หลายคนบอกว่าทำไมหมอสอนแบบนี้มันไม่ดี
อ่า
ผมบอกว่าจริงหรือเปล่า ที่คุณส่งลูกไปเรียนโรงเรียนดีๆเพื่อเขาจะได้มีรายได้ ที่พ่อแม่ทุกคนส่งลูกไปเรียนโรงเรียนดีๆให้เขาตั้งใจเรียนเพื่อเขาจะมีโอกาสในการทำงานดีๆ แต่เวลาเราไปบอกลูกเราดันไม่บอกความจริงข้อนี้ว่าที่ไปเรียนเนี่ยเพื่อหาโอกาสในการสร้างเงิน
ค่ะ
คีย์แพ้อยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะเข้าใจว่าเวลาที่เราส่งลูกไปเรียนเนี่ยให้ลูกไปเรียนอย่างมีความสุขผมบอกว่าใช่ความสุขคืออันดับที่สองแต่อันดับแรกต้องตอกย้ำลูกเลยว่าลูกไปเรียนเพื่อสร้างเงินให้ได้ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะผมเจอเด็กหลายคนมากๆเลยที่พ่อแม่รวย แล้วส่งลูกไปเรียนแบบเรื่อยๆเฉยๆไม่มีเป้าหมาย
อืมไม่มีเป้าหมาย
จบมัธยมไม่พอไปจบมหาลัยไปจบปริญญาโทแล้วไปจบปริญญาเอกแล้วกลับมาตกงานทำไมถึงเป็นแบบนั้นพ่อแม่พ่อแม่ลองคิดดูนะทำไมคนรวยๆบางคนเขาส่งลูกไปเรียนสูงแล้วทำไมลูกเขาจบมาแล้วเขาถึงหางานทำไม่ได้หรือไม่อยากทำงานเพราะทั้งชีวิตเขาไม่ได้ถูกบอกเป้าหมายว่าจริงๆแล้วที่เขาไปเรียนเนี่ยเพื่อสร้างเงินสร้างเงินหมายความว่าคุณอาจจะอ่ะกลับมาเป็นลูกจ้างก็ได้หรือคุณอยากจะกลับมาเป็นผู้ประกอบการก็ได้ดังนั้นพอเรียนแบบไม่มีเป้าหมายก็เรียนเฉลี่ยเฉลี่ยไม่รู้ว่าอันไหนควรให้น้ำหนักอันไหนควรไม่ให้น้ำหนักพอเราเห็นแบบนี้ทุกคนจะเข้าใจเลยว่าบอกลูกไปเลยบอกลูกไปตามความเป็นจริงเลยอย่าสอนต่างกับชีวิตจริงบอกลูกเลยว่าที่ลูกต้องตั้งใจเรียนเนี่ยเพื่อจะได้สร้างเงินให้ได้แล้วอย่าสร้างเงินอย่างเดียวลูกมีความสุขกับการเรียนไปด้วย
อ่า มีความสุขด้วย อ่าสิ่ง
สองอย่าง
ค่ะสิ่งเนี้ยค่ะที่คุณหมอทีมนะคะสอนครูแพทเสมอนะคะว่าเราแค่เราเราทำเพื่อเงินอย่างเดียวไม่ได้เราต้องมีความสุขไปด้วยถ้าคุณอยากให้ลูกมีความสุขและประสบความสำเร็จด้วยนำข้อหนึ่งนี้ไปใช้ค่ะ
อ่าหลายคนบอกว่าผมทำยังไงให้ลูกผมไม่เกเรเลยอ่าหลายคนบอกว่าทำไมลูกผมหลานผมนะครับหรือลูกบุญธรรมผมเขาไม่เกเรเลยเพราะผมมีข้อที่สองดักไว้เรียบร้อยข้อสองคือถ้าไม่เรียนก็ไปหางานทำซะ
พีค
พีคอยู่ตรงนี้ผมใช้เรื่องนี้กับลูกผมลูกผมเขาถามผมตอนประมาณปสามว่าเมื่อไหร่ถึงจะหยุดเรียนเพราะเขาเบื่อไงเขาเบื่อการเรียนนึกออกไหมเพราะการเรียนเนี่ยมันมีวิชาที่เขาไม่ชอบเช่นสังคมภาษาไทยประวัติศาสตร์เนี่ยเขาไม่ชอบเขาชอบคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษอันนี้เขาชอบแต่เขาไม่ชอบวิชาอื่นๆนะที่เป็นความจำ
อื
ผมก็บอกว่าไม่เรียนก็ได้ถ้าไม่เรียนงั้นพรุ่งนี้ไปหางานทำกันเขาบอกงั้นเขากลับไปเรียนดีกว่าเพราะเขารู้สึกว่าการหางานทำอ่ะมันเหนื่อยผมบอกว่างั้นเสาร์อาทิตย์นี้
ม ค่ะ
เดี๋ยวป๊าป๊าจ้างวันละสามร้อยทำงานตั้งแต่เช้าถึงเย็น
อืม
ทำงานตั้งแต่เช้าเลยนะถึงเย็น ทำไปวันเดียวอะกลับไปเรียนเลย
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเด็กที่ไม่เคยทำงานเขาไม่เข้าใจ
จริงค่ะ
คีย์แพงอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆเด็กที่ไม่เคยทำงานเขาจะไม่เข้าใจว่ามันเหนื่อยเขาคิดว่าการเรียนเหนื่อยเพราะอะไรเพราะสมองเด็กไม่มีตัวเปรียบเทียบคีย์แพงอยู่ตรงนี้นะครับ
จริงค่ะ
แล้วทุกคนจะไม่เคยได้ยินคำสอนแบบนี้ รู้ไหมว่ามนุษย์เราเรียนจากการเปรียบเทียบ
ข้อที่สี่นะคะอย่ายึดติดกับรายได้ทางเดียว
เพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อครูแพทก็ได้เอาจำไว้นะเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อข้อสี่เนี่ยของผมกับครูแพทก็ได้แต่เชื่อวอร์เรน บัฟเฟตต์
อื
นะครับมีคำคมที่ผมเตรียมมาให้นะครับแล้วมีหลักฐานแล้วว่าวอร์เรน
ม
บัฟเฟตต์เคยพูดคำนี้ไว้ผมเคยได้ยินใน interview แล้วผมก็ไปหามาที่ว่าสรุปแล้วมีหนังสือพิมพ์ช่องเนชั่นเขาทำไว้เขาพูดคำนี้แต่เป็นภาษาอังกฤษเขาบอกว่าอย่ายึดติดกับรายได้ทางเดียว
จริงมาก
จงเริ่มลงทุนหรือหารายได้ทางอื่นดังนั้นผมไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องลงทุนนะแต่ผมแค่กำลังจะบอกว่าอย่ายึดติดกับรายได้ทางเดียวเพราะมันหวาดเสียว
จริงค่ะ
ทุกคนเคยผ่านโควิดมาทุกคนจะรู้ว่าใครก็ตามอยู่ในราชการก็จะมีเงินเดือนตลอด แต่เขาจะไม่มีโอกาสรวย อีกรอบ ถ้าใครอยู่ในราชการผมบอกว่าไม่ผิดแต่เขาจะไม่มีโอกาสสอนลูกให้รวยได้เพราะเขาจะไม่มี
ใช่
how to
ใช่
ในการสอนลูกให้รวยทำไมผมสร้างลูกที่เก่งภาษาไทยกับผมได้เพราะผมรู้วิธีในการไม่พูดคำว่ายากเข้าไปในหัวเขาเลย พีคนะผมบอกได้เลยว่าคำนี้พีคมากเพราะ
ค่ะ โอ้โห
พ่อแม่บนโลกใบนี้และอาจารย์ในมหาลัยยังใช้คำนี้อยู่เลย แล้วผมบอกเลยว่าห้ามเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าห้ามใส่ขยะเข้าไปในหัวแต่คนส่วนใหญ่อะพ่อแม่ดันมีขยะแล้วเออเออป้อนขยะให้ลูกซะหน่อยลูกจะได้เหมือนฉันฉันจะได้ไม่รู้สึกผิดผมบอกไม่ ผมสารภาพว่าผมพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ผมไม่แคร์ว่าใครจะบอกว่าหมอเป็นหมอทำไมพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ผมไม่สน เพราะผมพูดความจริงว่าผมพูดพูดภาษาอังกฤษไม่ได้แต่ผมมีอภิชาตบุตรพูดภาษาอังกฤษแบบ native language ได้
ยอด
ดังนั้นถ้าคุณอยากจะสร้างลูกเป็นอภิชาตบุตร ห้ามพูดคำว่ายากเฉลยไปหนึ่งคำและคือคำว่ายากอีกสี่คำเดี๋ยวเราเจอกันในสัมมนา
พูด เดี๋ยวเราเจอกันในงานสัมมนานะคะโอ้โห
อ่างานซีเอฟ ห้าพันเก้าร้อย ไว้แล้วผมบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนอ่ะผมบอกได้เลยว่าเรื่องเนี้ย คุณไปเรียนที่เมืองนอกอ่ะก็ไม่มีใครสอนจริงไหม
เอาจริงค่ะจริงค่ะ
อ่ะถามจากคนที่อยู่เมืองนอกมาจบสถาบันจากเมืองนอกด้วย
ค่ะ
อ่ะเขาสอนแบบนี้ไหม
ค่ะโอ๊ย คุณหมอคือคน สามเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะคะทุกคน สามเปอร์เซ็นต์ จริงๆ ทั้งภาคปฏิบัติ ทั้งภาค mindset ทั้งภาคความคิด คุณหมอได้ส่งทอดมรดกทางความคิด ครูแพทย์บอกเลยนะว่าคุณหาแบบนี้ไม่ได้ที่ไหนนะ ครูพูดเลยนะ มันเป็นยูนิคความเฉพาะเจาะจงของแต่ละคนนะคะ คนประสบความสำเร็จเขาคิดแบบนี้นะคะ ลูกคุณเนี่ย โดดเด่นได้ ดีได้ เก่งได้ ไม่เหมือนใครก็ได้นะคะ
ข้อที่ห้าผมพูดไปแล้วคือลงทุนกับความรู้
รู้
การลงทุนกับความรู้เป็นเรื่องที่สำคัญวอร์เรน บัฟเฟตต์บอกว่าสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดคือการลงทุนกับความรู้หลายคนบอกว่าทำไมวอร์เรน บัฟเฟตต์ถึงไม่บอกว่าการลงทุนในหุ้นคุ้มค่าที่สุดเพราะหุ้นน่ะทำให้เขาเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลก ผมเลยบอกว่า วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกว่าการที่เขาลงทุนแล้วเป็นมหาเศรษฐีของโลกเกิดจากความรู้ดังนั้นเขาเลยบอกว่าการลงทุนในความรู้สำคัญที่สุดเขาไม่สามารถเป็นมหาเศรษฐีได้ถ้าไม่มีความรู้เช่นกันพ่อแม่ไม่สามารถสร้างลูกที่เป็นอภิชาตบุตรได้ไม่สามารถสร้างลูกที่เก่งกว่าตัวเองได้ถ้าเราไม่รู้ how to นั่นคือแก่นของสัมมนานี้สัมมนานี้ไม่ใช่สอนเพื่อให้พ่อแม่รู้แต่สัมมนานี้คือสอนเพื่อให้พ่อแม่เอาไปสร้างอภิชาตบุตร
ครูแพทคิดว่าถ้าใครที่กำลังมองหา mini mentor หรือ mentor แล้วอยากมาเจอตัวคุณหมอทีมนะ ครูพูดเลยว่าเป็นโอกาสของคุณแล้วนะคะ เพราะว่าต่อไปเนี่ยคุณก็อาจจะไม่ได้ราคานี้นะ ครูพูดเลยนะคะ แล้วครูเนี่ยครูขอพูดสารภาพตรงนี้เลยนะคุณหมอเสียดายมากที่ครูอะมาแค่ mini mentor ถ้าครูรู้แบบนี้นะครูจะมาสิงกับคุณหมอสักเดือนหนึ่งครูพูดจริงๆอันนี้พูดจากใจเลยนะคะเออแบบอันนี้เสียดายแต่ไม่เป็นไรค่ะ
อืม
เดี๋ยวจะมีโอกาสครูจะมาอีกแน่นอนค่ะ
ดังนั้นใครใครสนใจนะ mentor อันนี้ผมให้ราคาตอนนี้ราคาอยู่ที่เจอกันสามไลฟ์คุยกันสามวันแบบนี้ติดกันเลยนะเพื่อให้เห็นแบบเห็นภาพชัดๆเราเห็นองค์ประกอบธุรกิจผมทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
พิมพ์ ซี เอฟ หนึ่งแสนห้าหมื่น ไว้อันนี้คือราคาของเดือนนี้นะครับเพราะผมรู้สึกว่ามันถูกไปเนาะ ผมว่ามันถูกไปอ่ะถูกไป
คุ้ม ครูใช่ครูแพทเนี่ยพูดกับเพื่อนทุกคนเลยค่ะคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงคุณคุณฟังครูนะ จะมีนักธุรกิจร้อยล้านที่ประสบความสำเร็จที่ไหน มันนั่งเนี่ยตัวต่อตัวคุณติดชิดไหล่แบบนี้มานั่งกันแบบนี้นะคะมาบอกคุณทุกอย่างที่คุณอยากรู้ มันไม่มีหรอกนะคะมันไม่มีหรอกนะคะวันนี้เป็นโอกาสของคุณแล้ว ครูพูดจริงๆว่าคุ้มจนไม่รู้จะคุ้มอย่างไร
ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้สามารถกด subscribe ใน YouTube Facebook ไอ จี TikTok แล้วทีมงานของผมจะส่งความรู้ดีๆเหล่านี้ไปถึงมือถือเพื่อนๆทุกวันแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ